สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องป้าข้างบ้านที่อิจฉาชอบนินทาคนอื่นเสียงไก่ขันตอนเช้าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งบอกให้รู้ว่าชีวิตประจำวันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกวัน ลมเช้าอ่อนๆพัดผ่านแนวไม้พุ่มหน้าบ้านของดาว สาววัยกลางคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้ไม่นานบ้านของเธอตั้งอยู่ติดกับบ้านของป้าละม่อม หญิงวัย60ปลายๆผู้ที่คนทั้งหมู่บ้านรู้ดีว่า ปากกล้าขี้อิจฉา และเรื่องชาวบ้านเธอต้องรู้ก่อนใคร ดาวเป็นคนเรียบร้อยไม่ยุ่งกับใครรักความสงบ แต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ได้เพียงไม่กี่วันเธอก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบกระซาบจากคนในตลาด อ๋อบ้านติดกับป้าละม่อมน่าเหรอ ระวังตัวดีๆล่ะ อย่าทำอะไรผิดแปลกเชียวเดี๋ยวจะโดนป้าแกเอาไปพูดทั้งตลาด ดาวก็ยังไม่เชื่อสนิทใจเพราะแม้จะได้ยินเสียงป้าละม่อมตะโกนเสียงแหลมๆจากในบ้าน แต่ก็ยังไม่เห็นกับตาว่าป้าจะแย่อย่างที่คนเขาว่าหรือไม่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ดาวกำลังกวาดใบไม้หน้าบ้านเธอ ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์บ้านป้าละม่อมวางสายดัง กึก แล้วเสียงตะโกนก็ดังขึ้น แม่ดาวนั่นแหละย้ายมาหาอยู่กับใครก็ไม่รู้ฉันว่าไม่บริสุทธิ์ใจเท่าไหร่หรอก ดาวชะงักมือที่กวาดอยู่ทันทีหัวใจเต้นแรง เพราะรู้แน่ชัดว่านั่นคือเสียงของป้าละม่อม เธอพยายามไม่ใส่ใจ แต่เสียงนินทาเริ่มบ่อยขึ้นเริ่มหนักขึ้น บางวันพูดเรื่องงานของเธอบางวันพูดเรื่องเสื้อผ้าที่ใส่ แม้แต่เสียงหัวเราะจากบ้านดาวในตอนค่ำ ป้าละม่อมยังเอาไปเล่าว่า คงจะพาผู้ชายมานั่งคุยหัวเราะกันลั่นบ้าน ไม่อายฟ้าดินเลยนะคนสมัยนี้ ดาวรู้สึกเจ็บใจแต่ก็ยังอดทน วันหนึ่งดาวซื้อกระถางต้นไม้มาปลูกเพิ่มหน้าบ้านตกเย็นเธอก็ได้ยินเสียงดังจากบ้านข้างๆ อีก บ้านคนบางคนมีเงินปลูกต้นไม้โชว์ชาติก่อนคงขายศักดิ์ศรีถึงได้มารวยเอาชาตินี้ ดาวทิ้งกระบวยรดน้ำแทบไม่ทัน วันต่อมาตอนเธอกำลังกวาดลานบ้านป้าละม่อม ก็เดินผ่านหน้าบ้าน พร้อมยิ้มเย้ย ฮ่าฮ่าวันนี้ไม่พาผู้ชายมาหัวเราะลั่นบ้านเหรอป้าถามแบบไม่เกรงใจ ดาวได้แต่นิ่งไม่ตอบไม่อยากให้เรื่องบานปลาย แต่ในใจเธอเดือดพล่าน เวลาผ่านไปไม่นานดาวก็เริ่มรู้ว่า เธอไม่ใช่เหยื่อคนแรกป้าละม่อมเคยทะเลาะกับบ้านฝั่งตรงข้าม เพราะเขาซื้อรถใหม่แล้วเธอบอกคนในตลาดว่า คงไปขโมยเงินผัวเก่ามาแหง แม้แต่แม่ค้าผลไม้ยังโดนข้อหาว่าโกงตาชั่งขายกล้วยแพงกว่าร้านข้างๆ เพราะจะเอาเงินไปเสริมจมูกลูกสาว ใครที่ดีกว่าเธอมองว่าอวด ใครที่สวยเธอว่าแอ๊บ ใครที่รวยเธอว่าใช้เงินผิดวิธี ใครที่เงียบๆเธอว่าซ่อนความลับ ทุกคนในละแวกนั้นล้วนเคยโดนป้าละม่อมกัดทั้งสิ้น บางคนสู้กลับบางคนไม่ไหวต้องย้ายหนี บางคนเถียงจนถึงขั้นมีเรื่องกันต่อหน้าชาวบ้าน แต่ดาวเลือกจะเงียบเธอเชื่อว่ากรรมมีจริง และเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาสิ่งที่ป้าทำกับคนอื่นจะย้อนกลับไปหาเธอเอง และใช่เวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว เพราะเธอได้ยินบางอย่างจากคนที่เธอไม่คาดคิดว่าจะพูด เสียงผู้ใหญ่บ้านที่ยืนคุยกับเจ้าหน้าที่อบต.หน้าเสาธงกลางหมู่บ้านว่า บ้านป้าละม่อมนี้ต้องมีใครสักคนไปเตือนจริงจังแล้วล่ะครับไม่งั้นเดี๋ยวหมู่บ้านจะอยู่กันไม่ได้ เสียงนั้นเหมือนระฆังเตือนภัยล่วงหน้าให้กับหญิงขี้อิจฉาคนหนึ่ง ที่กำลังเดินเข้าใกล้เวรกรรมในไม่ช้า เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง1 สัปดาห์หลังจากที่ดาวเริ่มถูกนินทา เรื่องราวที่ป้าละม่อมแต่งแต้มก็ยิ่งบานปลายเกินกว่าจะควบคุมได้ เสียงกระซิบกระซาบในตลาดเริ่มเปลี่ยนจากแค่สงสัย กลายเป็นชัวร์ในสิ่งที่ป้าเล่า ทั้งที่มันไม่เคยเป็นเรื่องจริงเลยแม้แต่นิดเดียว ดาวเดินไปซื้อหมูที่ร้านแม่เอียดประจำหมู่บ้าน พอเธอกลับไปป้าละม่อมก็แอบยืนพิงรั้วบ้านทำทีเหมือนรดน้ำต้นไม้ แต่หูของเธอกำลังฟังบทสนทนาระหว่างดาวกับเพื่อนบ้านที่เพิ่งมาทักทาย เพียงแค่ประโยคเดียวที่ดาวพูดว่า พี่หนูนาเข้ามานั่งก่อนค่ะเดี๋ยวดาวจะเอากาแฟให้ดื่ม ก็กลายเป็นประโยคที่ป้าละม่อมเอาไปเล่าต่อได้ทั้งวัน เธอพูดกับแม่ค้าตลาดว่า เห็นไหมผู้หญิงคนนั้นน่ามีแขกมาทุกวันเห็นกับตาว่ามีคนแปลกหน้าเดินเข้าเดินออกบ้าน ไม่รู้ว่าทำอาชีพอะไรแน่ถ้าไม่ใช่ขายตรงก็คงเป็นพวกนักพนัน คำพูดเพียงไม่กี่คำจากป้าแต่พิษของมันกระจายไปเหมือนไฟไม่ป่า ดาวเริ่มรู้สึกว่าทุกย่างก้าวในหมู่บ้านนี้มีสายตาหลายคู่จ้องมอง แม้เธอจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตาม วันหนึ่งดาวได้ยินเสียงลูกป้าละม่อมพูดโทรศัพท์เสียงดังจากบ้านข้าง ฮ่าฮ่า แม่อย่าไปนินทาเขาเยอะนะเดี๋ยวเขาฟ้องหมิ่นประมาทเอา ป้าละม่อมสวนกลับแบบไม่คิด แม่พูดความจริงใครๆก็เห็นผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวดีพูดเพราะดูไม่จริงใจ ดาวที่ได้ยินถึงกับถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้า เพียงแค่เธอแต่งตัวดีมีมารยาทเธอกลับกลายเป็นคนไม่น่าไว้ใจในสายตาป้า แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ดาวนั่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายหน้าบ้าน เธอก็ได้ยินเสียง ติ๊งต่อง กดกริ่งหน้าบ้าน เธอเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าเป็นป้าจันเพื่อนบ้านอีกคนที่อยู่ท้ายซอย ป้าจันพูดทันทีที่เห็นดาว ลูกเอ๋ย ป้าไม่เคยเชื่อเรื่องที่ป้าละม่อมพูดเลยนะ ป้าอยากมาบอกว่าหลานป้าเป็นพนักงานอบต.เขาได้ยินมาว่า ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเริ่มจะรวบรวมข้อมูลไว้เพื่อจัดการกับป้าละม่อมแล้วนะจ๊ะ ดาวตกใจแต่ก็พยักหน้ารับเบา ฮ่าฮ่า ป้าจันพูดต่อ มีคนร้องเรียนเข้ามาว่าเธอไปยุ่งเรื่องครอบครัวเขา พูดจาใส่ร้ายว่าภรรยาเขามีชู้ทั้งที่ลูกสาวเขาเพิ่งคลอดได้ไม่ถึงเดือน โอ้โห ดาวอุทานอย่างตกใจ ใช่แล้วลูก และป้าได้ยินว่าคราวนี้เขาเอาหลักฐานมาแน่นหนา ทั้งคลิปเสียง ทั้งข้อความที่แอบอัดไว้ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถ้ายังทำอีกครั้งเดียวจะส่งเรื่องให้ตำรวจดำเนินการฐานหมิ่นประมาทโดยเจตนาเลยนะ ดาวนิ่งไปครู่หนึ่งในใจเธอรู้สึกสะใจแปลก ฮ่าฮ่า แต่ก็ยังคงไม่คิดจะแสดงความสะใจนั้นออกมา คืนนั้นดาวนั่งเงียบมองท้องฟ้า เธอได้แต่คิดในใจว่านี่แหละผลของการใช้ปากทำร้ายคนอื่น มันกำลังย้อนกลับมาหาเขาแล้ว แต่เธอก็ไม่รู้เลยว่า วันรุ่งขึ้นจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ที่จะทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องอ้าปากค้าง เพราะป้าละม่อมกำลังจะได้รับบทเรียนที่ไม่มีวันลืม รุ่งเช้าในวันต่อมาบรรยากาศในตลาดเช้าของหมู่บ้านไม่เหมือนเคย เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะเสียงแม่ค้าขายของดูเหมือนจะเบาลง สายตาหลายคู่เริ่มมองไปในทิศทางเดียวกัน เพราะจู่ๆก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาจอดตรงหน้าตลาด ประตูรถเปิดออก ชายคนหนึ่งสวมเสื้อแขนยาวสีกรมท่าท่าทางเคร่งขรึม ลงมาพร้อมหญิงสาวอีกคนที่ดูจะอารมณ์กรุ่นๆอยู่ในใจ นั่นคือคุณแสงกับภรรยาเขาทั้งสองเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างที่อยู่ต้นซอย พวกเขาเดินตรงไปยังร้านขายผักของแม่สมพร ที่ในเวลานั้นป้าละม่อมกำลังยืนซื้อพริกซื้อหอมอยู่พอดี คุณแสงไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแอปอัดเสียงแล้วเปิดให้ทุกคนได้ยินชัดๆทั่วตลาด แกจะมายุ่งกับมีมันทำไมไม่อายบ้างหรือไงเขามีลูกอ่อนแท้ ฮ่าฮ่า ยังจะบอกว่าคลอดมาจากพ่อคนอื่นหัดดูสันดานตัวเองก่อน เสียงในคลิปนั้นคือเสียงของป้าละม่อมเอง พูดกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งเสียงดังชัดเจนทั้งถ้อยคำทั้งเจตนาทุกอย่างแน่นอนแบบปฏิเสธไม่ได้ ตลาดทั้งตลาดเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรทุกคนยืนอ้าปากค้าง แม้แต่แม่ค้าเจ้าประจำที่เคยฟังป้าเมาทุกเช้าก็ยังเบิกตากว้างอย่างไม่อยากเชื่อ ป้าละม่อมหน้าเปลี่ยนสีทันที จากแดงเป็นซีดแล้วก็ค่อยๆเหลืองเหมือนโดนฟาดกลางหน้าด้วยความจริง เธอพยายามพูดกลบเสียง อุ๊ยก็แค่พูดลอยๆไม่ได้ตั้งใจจะใส่ร้ายใครหรอกน่า มันเรื่องในหมู่บ้านฉันก็แค่สงสัยเฉยๆคุณแสงไม่ทนเขาพูดเสียงดังว่า ถ้าเป็นแค่สงสัยแล้วทำไมพูดเหมือนมั่นใจขนาดนั้น แถมยังบอกชื่อเมียผมชัดเจนต่อหน้าคนเป็นสิบ แล้วเขาก็ชูมือถือขึ้นพร้อมพูดว่า ผมเตรียมหลักฐานครบหมดแล้วครับทั้งคลิปเสียงทั้งพยาน ถ้าป้ายังไม่ขอโทษเมียผมผมจะฟ้องหมิ่นประมาทให้ถึงที่สุด ป้าละม่อมหน้าเสีย แต่ก็ยังไม่ยอมลดทิฐิ เธอหันไปหาคนรอบข้างพลางพูดเสียงแข็ง แม้เดี๋ยวนี้พูดอะไรนิดหน่อยก็จะเอาเรื่องกันเลยเหรือ หมู่บ้านนี้มันอยู่กันแบบนี้มาตลอด คราวนี้เองที่เกิดเสียงเฮลั่นจากร้านขายหมูตรงข้าม แม่เอียดเจ้าของร้านที่อดทนกับนิสัยป้ามานาน เดินมาหยุดตรงหน้าพร้อมพูดเสียงดังว่า อย่าว่าแต่เขาเลยป้าละม่อมฉันเองก็โดนป้าว่าขายหมูไม่สะอาด ใส่สารเร่งเนื้อแดงทั้งที่ฉันเป็นคนฆ่าหมูเองกับมือ จากนั้นร้านผักร้านผลไม้ร้านขายไข่ ต่างก็ออกมาสมทบ ป้าเคยนินทาลูกฉันว่าเป็นเด็กใจแตกทั้งที่เขาแค่ไปทำผมมาสวยๆ พูดกับชาวบ้านว่าฉันเอาสามีคนอื่น ทั้งที่ผัวฉันนั่งกินข้าวอยู่ทุกวัน เสียงโวยวายดังขึ้นทั่วตลาด ทุกคนที่เคยเป็นเหยื่อต่างลุกขึ้นมาบอกเล่า ป้าละม่อมยืนตัวสั่นหน้าแดงปนซีด เธอหันซ้ายหันขวาไม่มีใครอยู่ข้างเธออีกต่อไป เหมือนเรื่องที่เคยทำไว้กับคนอื่นกำลังย้อนกลับมาทับถมเธออย่างไม่มีที่ให้ยืน และในที่สุดคุณแสงก็พูดประโยคสุดท้าย ผมจะให้โอกาสครั้งเดียว ถ้าป้าไม่ออกมาขอโทษเมียผม และคนอื่นๆที่ป้าเคยทำร้าย ผมจะส่งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วดำเนินคดีตามกฎหมาย เงียบ ป้าละม่อมเงียบอยู่นานก่อนที่เธอจะเบือนหน้าหนีแล้ว เดินออกจากตลาดไปอย่างไร้ศักดิ์ศรี ทั้งตลาดเงียบแต่ในความเงียบนั้นมีเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากท้ายแถว แล้วตามมาด้วยรอยยิ้มโล่งงอกของใครหลายคน เหตุการณ์นั้นกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันทั้งหมู่บ้าน และมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะป้าละม่อมกำลังจะเจอกับผลกรรมอีกขั้นที่รุนแรงกว่าเดิม หลังจากเหตุการณ์แฉกลางตลาดวันนั้น ชื่อเสียงของป้าละม่อมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอกลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากพูดคุย ไม่มีใครอยากทัก ไม่มีใครเชิญไปงานบ้าน และบางคนถึงขั้นหลบหน้าเธออย่างเห็นได้ชัด เสียงจากชาวบ้านที่เคยเชื่อคำพูดเธอก็เงียบหายไป บางคนถึงกับพูดว่าที่เราเคยเชื่อป้านั่น เรานี่โง่แท้ๆ แต่ที่เจ็บที่สุดคงไม่ใช่เสียงของคนในตลาด ไม่ใช่สายตาดูแคลนของเพื่อนบ้าน แต่เป็นเสียงจากในบ้านของเธอเอง แม่เลิกพูดถึงคนอื่นสักทีเถอะหนูอายจนไม่อยากไปโรงเรียน เสียงของนิดลูกสาวคนสุดท้องของป้าละม่อมพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอเคยเป็นเด็กเรียบร้อยตั้งใจเรียนและรักแม่ แต่ช่วงหลังมานี้เธอกลายเป็นเด็กที่เก็บตัวไม่พูดจากับใคร และไม่กล้าแม้แต่จะเดินไปโรงเรียนตามลำพัง เหตุเพราะมีเพื่อนล้อว่า แม่แกน่านินทาแม่คนอื่นไปทั่วเลยนะ ป้าละม่อมที่เคยเชิดหน้า เชิดไหล่ ต้องนั่งก้มหน้ากับโต๊ะอาหารไม่กล้าพูดอะไร เธอพยายามคิดในใจว่ามันก็แค่เรื่องเล็กน้อยคนอื่นทำไมต้องคิดมาก แต่เมื่อคำพูดของเธอไปทำร้ายลูกตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป เย็นวันนั้นสามีของเธอกลับมาจากทำงาน เขาไม่พูดไม่จาเหมือนเคย ก่อนจะเอ่ยประโยคสั้นๆแต่หนักแน่น แม่จะหยุดไม่ได้ใช่ไหม ป้าละม่อมชะงัก หยุดอะไร หยุดยุ่งเรื่องชาวบ้านหยุดพูดจาให้ร้ายคนอื่นหยุดทำให้ครอบครัวเรากลายเป็นเป้าสายตา เขาเงียบแล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก ถ้าแม่ยังไม่หยุดฉันจะพาลูกไปอยู่กับยายเขาที่ต่างจังหวัด ฉันไม่อยากให้ลูกโตขึ้นแล้วกลายเป็นคนแบบนี้ หัวใจของป้าละม่อมเหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น คำว่าพรากลูกสำหรับคนเป็นแม่มันเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ แม้จะเป็นคนปากกล้าใจแข็งเพียงใด แต่เมื่อลูกพูดว่าแม่หนูไม่ไหวแล้วหนูเหนื่อย ทุกอย่างในใจของเธอก็พังลงทีละชั้น คืนวันนั้นป้าละม่อมนั่งเงียบอยู่หน้าบ้านไม่พูดจากับใคร เธอไม่ได้เปิดวิทยุเสียงดัง ไม่ได้โทรศัพท์เมาส์กับใคร ไม่ได้เดินไปตลาดเหมือนทุกวัน มีเพียงเสียงลมเสียงแมลงยามค่ำคืน และเสียงในหัวของเธอที่สะท้อนคำพูดจากคนรอบตัวซ้ำ ฮ่าฮ่า ป้าเคยทำร้ายฉันด้วยคำพูด แม่แกนินทาเก่งจังนะ ฉันไม่อยากให้ลูกฉันไปบ้านป้าอีกแล้ว เธอทำลายครอบครัวคนอื่นด้วยคำพูดของตัวเอง เธอหลับไปทั้งน้ำตา และเช้าวันรุ่งขึ้น บ้านของป้าละม่อมเงียบเงียบจนคนข้างบ้านแปลกใจ ดาวเดินผ่านหน้าบ้านของป้า พบว่าประตูรั้วถูกเปิดออกเธอจึงมองเข้าไป ไม่มีเสียงวิทยุไม่มีเสียงตะโกนไม่มีเสียงป้าละม่อมที่เคยได้ยินทุกเช้า จนกระทั่ง เธอเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกเหน็บไว้หน้าประตู ฉันขอเวลาเงียบๆสักพัก อยากอยู่กับตัวเองและทบทวนสิ่งที่ผ่านมา ป้าละม่อม นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นหลายวัน ป้าละม่อมไม่ออกจากบ้าน ไม่พูดกับใคร ไม่มีใครเห็นเธอที่ตลาด ไม่มีใครได้ยินเสียงปากอันแหลมคมของเธออีกเลย และในขณะเดียวกัน เสียงหัวเราะในบ้านของดาวเริ่มกลับมา ลูกสาวของป้าละม่อมเริ่มยิ้มมากขึ้น และสามีของป้าเริ่มกลับมาพูดคุยกับเธอบ้างเล็กน้อย นั่นคือผลของการหยุด แม้จะช้าแต่ก็ดีกว่าไม่เคยคิดจะหยุดเลย หลังจากที่ป้าละม่อมเขียนกระดาษข้อความแผ่นเล็กๆแปะไว้หน้าบ้าน ทั้งหมู่บ้านก็รับรู้ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาของความเงียบ เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่ไม่มีเสียงตำหนิไม่มีเสียงเหน็บแนม ไม่มีคำพูดใส่ร้ายออกจากบ้านของเธอเลยแม้แต่นิดเดียว ดาวเองก็รู้สึกประหลาดใจ ทุกเช้าที่เธอตื่นขึ้นมาเธอไม่ต้องระแวงว่าตัวเองจะตกเป็นข่าวฉบับเช้า หรือว่าการใส่เสื้อสีอะไรจะถูกแปลความหมายเป็นอย่างไรอีก มันคือความสงบที่เธอไม่เคยได้สัมผัสตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ แต่ในบ้านของป้าละม่อมนั้น กลับเต็มไปด้วยความเงียบเหงาที่บีบรัดหัวใจทุกย่างก้าว ห้องนั่งเล่นที่เคยเปิดวิทยุเสียงดัง วันนี้กลายเป็นที่ที่เธอนั่งฟังเสียงนาฬิกาเดินไปช้า ฮ่าฮ่าห้องครัวที่เคยใช้พูดคุยโทรศัพท์นินทาคนอื่น วันนี้กลายเป็นที่ที่เธอนั่งล้างจานเงียบๆเพียงลำพัง เธอเริ่มหยิบสมุดบันทึกเก่าๆที่ลูกเคยให้เมื่อวันเกิด กลับมาเปิดดูอีกครั้งและน้ำตาก็เริ่มซึมเมื่อเห็นข้อความว่า แม่จ๋าหนูอยากให้แม่เขียนเรื่องดีๆทุกวันนะ แม่จะได้เลิกว่าคนอื่นแล้วก็ได้เห็นว่าชีวิตแม่เองก็ดีไม่แพ้ใคร ป้าละม่อมก้มหน้านิ่ง เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เธอเคยทำไม่ได้แค่ทำร้ายคนอื่น แต่มันทำร้ายคนที่รักเธอมากที่สุดในชีวิตคือลูกของเธอเอง เย็นวันนั้นเธอเดินไปหยุดหน้าห้องของลูกสาว แล้วเคาะประตูเบา ฮ่าฮ่านิดแม่ขอเข้าไปคุยได้ไหมลูก เด็กสาวเปิดประตูช้าๆด้วยความลังเล แต่ก็พยักหน้าเบาๆให้แม่เข้ามา ป้าละม่อมนั่งลงข้างลูก มือที่เคยถือโทรศัพท์แน่นเพื่อเมาเรื่องคนอื่น วันนี้กลับจับมือลูกเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะเทือน แม่ขอโทษนะลูก แม่รู้แล้วว่าแม่ทำผิดแม่ใช้ปากทำร้ายคนอื่นมากไป แม่มัวแต่ดูว่าใครดีกว่าใครมีมากกว่าแล้ว แม่ก็อิจฉา แทนที่จะหันมามองลูกที่รักแม่มากขนาดนี้ ลูกสาวเงียบก่อนจะเริ่มร้องไห้ หนูอายเพื่อนหนูไม่กล้าไปโรงเรียน หนูอยากให้แม่กลับมาเป็นแม่ที่อบอุ่นไม่ใช่แม่ที่ชอบว่าคนอื่น ป้าละม่อมกอดลูกแน่น เธอรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเอาชนะคนอื่น แต่มาจากการยอมรับตัวเองและอยู่กับความสุขที่มี หลังจากวันนั้นป้าละม่อมเปลี่ยนไปจริง ฮ่าฮ่า เธอเริ่มยิ้มให้กับคนอื่นมากขึ้นแม้จะมีบางคนไม่ยิ้มตอบ เธอเริ่มหัดปลูกต้นไม้หน้าบ้านแทนการเฝ้าส่องเพื่อนบ้าน เธอเริ่มช่วยแม่ค้าในตลาดยกของบ้าง โดยไม่พูดจาเหน็บแนม และสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ เธอเริ่มเขียนบันทึกทุกวันในสมุดเล่มเดิมของลูก โดยใช้ชื่อว่า เรื่องดีๆของแต่ละวันที่แม่อยากจำ วันหนึ่งดาวเดินผ่านหน้าบ้านของป้าละม่อม และต้องแปลกใจเมื่อเห็นป้าคนเดิมที่เคยยืนขวางรั้วด้วยสายตาไม่เป็นมิตร วันนี้กลับยืนรดน้ำต้นไม้อย่างเงียบสงบพร้อมยกมือไหว้เธอเบา ฮ่าฮ่า ขอโทษนะดาวเรื่องที่ผ่านมาแก้ไม่ได้ แต่ป้าขอใช้เวลาที่เหลือแก้ไขสิ่งที่ป้าทำไว้กับทุกคน ดาวยิ้มและพูดเพียงสั้น ฮ่าฮ่า แค่ป้าคิดได้ก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่ได้แล้วค่ะ เรื่องราวของป้าละม่อมสอนให้คนในหมู่บ้าน และคนที่ได้ยินเรื่องนี้รู้ว่า ปากนั้นคมกว่ามีดและถ้าใช้ผิด มันทำลายชีวิตได้ทั้งของคนอื่นและของเราเอง แต่ถ้าเรารู้จัก หยุด และสำนึก แม้จะช้าแต่มันก็ไม่สายเกินไปที่จะกลับตัว โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนที่ 6 ชดใช้กรรมที่ปั้นด้วยปาก ถ้าคุณเคยเจอคนที่พูดทำร้ายคุณ หรือถ้าคุณเองเคยใช้คำพูดทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจ วันนี้จงเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่อ่อนโยน หลายเดือนผ่านไปนับจากวันที่ป้าละม่อมตัดสินใจเงียบ เงียบจากคำพูดที่เคยเปลี่ยนความจริงเป็นคำลวง เงียบจากนิสัยที่เคยใช้ปากทำลายชีวิตคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เงียบเพื่อทบทวนตัวเองและเพื่อหาทางกลับมาสู่แสงสว่างของชีวิตอีกครั้ง ป้าละม่อมเริ่มต้นใหม่ในแบบที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอลองเข้าไปช่วยงานวัดทำความสะอาดศาลาล้างห้องน้ำวัดทุกเช้าวันพระ แม้จะไม่มีใครชวนแม้จะมีคนแอบมองด้วยสายตาสงสัย แต่เธอก็ทำด้วยใจไม่พูดไม่บ่นไม่คาดหวังสิ่งใดตอบแทน ดาวที่เคยเป็นเป้าหมายของการนินทา กลับกลายเป็นคนแรกๆที่มาช่วยส่งข้าวส่งน้ำให้เธอที่วัด โดยไม่พูดถึงเรื่องในอดีตแม้แต่คำเดียว ความเงียบและการให้อภัยมันส่งพลังได้มากกว่าคำพูดใด ฮ่าฮ่า และสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างมากคือ สายตาของลูกสาว นิดลูกของป้าละม่อมเริ่มกลับมายิ้ม กลับมาเล่าเรื่องโรงเรียนให้แม่ฟัง กลับมาเรียกแม่จ๋าด้วยน้ำเสียงสดใสเหมือนเมื่อก่อน ป้าละม่อมเริ่มเห็นแสงในชีวิตอีกครั้ง และวันหนึ่งเธอก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ในงานวันชุมชนที่จัดขึ้นกลางลานหมู่บ้าน มีคนมาออกบูธขายของพ่อค้าแม่ขายมาตั้งร้าน และมีเวทีเล็กๆสำหรับให้แต่ละบ้านแสดงความสามารถ พอถึงช่วงท้ายของงาน ผู้ใหญ่บ้านเชิญขึ้นเวทีคนหนึ่ง ทุกคนตกใจเมื่อเห็นว่าเป็นป้าละม่อม เธอเดินขึ้นเวทีด้วยสีหน้าเรียบสงบ ไม่มีแววเย้ยไม่มีแววกลัว มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจ เธอยืนอยู่หน้าไมโครโฟน พร้อมกับลมหายใจลึกๆหนึ่งครั้ง ก่อนจะพูดว่า วันนี้ฉันไม่ได้ขึ้นมาร้องเพลงหรือเล่านิทาน แต่ฉันอยากขอโทษทุกคนด้วยใจจริง ทั้งลานงานเงียบลง แม้แต่แม่ค้าในตลาดที่เคยถูกป้าใส่ร้าย ก็นั่งฟังด้วยความตกตะลึง ในอดีตฉันเคยพูดเรื่องไม่ดีพูดใส่ร้ายพูดเกินจริง เพียงเพราะฉันรู้สึกอิจฉาเพราะฉันไม่เคยพอใจในชีวิตของตัวเอง ฉันเคยคิดว่าการพูดให้คนอื่นดูแย่จะทำให้ตัวเองดูเหนือกว่า เธอน้ำตาคลอเบ้าแล้วพูดต่อว่า แต่ความจริงแล้วฉันไม่เคยเหนือกว่าใครเลย ฉันแค่เป็นคนที่น่าสงสารที่สุด ที่ใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีความสุขของตัวเอง ฉันขอโทษจากหัวใจจริง ฮ่าฮ่าขอโทษที่เคยทำให้หลายคนเสียใจเสียน้ำตาและเสียศรัทธาในความเป็นเพื่อนบ้าน วันนี้ฉันไม่ได้อยากให้ใครให้อภัยฉันทันที แต่อยากให้ทุกคนรู้ว่า ฉันรู้ตัวแล้วและฉันกำลังชดใช้ ฉันจะใช้วันเวลาที่เหลือสร้างสิ่งดีๆแทนคำพูดที่เคยทำร้ายใคร เสียงเงียบๆในลานงานตามมาด้วยเสียงปรบมือช้า ฮ่าฮ่าจากใครคนหนึ่ง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าก่อนที่ทุกคนจะลุกขึ้นปรบมือพร้อมรอยยิ้มและแววตาที่เปลี่ยนไป แม้คำว่าให้อภัยจะไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่าย ฮ่าฮ่าแต่การกล้ายอมรับผิดก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง หลังจากวันนั้น ป้าละม่อมกลายเป็นคนใหม่ ไม่ใช่เพราะเธอลืมอดีต แต่เพราะเธอใช้มันเป็นบทเรียน ใช้ปากที่เคยเป็นดาบเปลี่ยนมาเป็นมือที่ช่วยปลูกดอกไม้ให้คนรอบข้าง และหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงกระซิบกระซาบจากรั้วบ้าน ก็กลายเป็นชุมชนที่เงียบสงบและมีความเข้าใจกันมากขึ้น เรื่องนี้ก็จบไปนะทุกคน หากคุณเคยถูกทำร้ายจากคำพูดของใคร หรือเผลอใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ ขอให้เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าคำพูดสร้างได้ทั้งเพื่อนและศัตรู คำพูดรักษาใจได้พอๆกับทำลายใจ หากคุณชอบเรื่องเล่าชุดนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องชุดต่อไป